สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณ วันนี้เวลา 18:11 นาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณ ในโอกาสที่ได้รับพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้เป็นประธานองคมนตรี เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2559 พลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นองคมนตรีในรัชสมัยรัชกาลที่ 9 เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2531 จากนั้นได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นประธานองคมนตรีเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2541 เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสวรรคตพลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา 7:01 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง ในการพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรับพระราชทานฉันภัตตาหารเช้า ซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร และวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพมาแต่ค่ำวานนี้ ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพ ประจำทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจากนี้ยังมีวงปี่พาทย์พิธีบรรเลงเพลงเรื่องฉิงพระฉันเช้า ซึ่งจะมีไปจนถึงพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวานหรือพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล 100 วัน การสวดพระอภิธรรมหรือตั้งสวดพระอภิธรรมเป็นงานบำเพ็ญกุศลแด่ผู้วายชนของพุทธศาสนิกชนชาวไทยการบำเพ็ญกุศลในงานศพของผู้วายชนนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักความกตัญญูต่อผู้วายชนซึ่งจากไปไม่มีวันกลับรวมทั้งเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณบิดามารดาตลอดจนเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงสัจธรรมของชีวิตว่าถ้าเห็นสัจธรรมของชีวิตตามธรรมชาติด้วยปัญญาญาณย่อมบรรลุถึงพระนิพพาน และการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังมีหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลทรงเป็นประธานซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคารามวรวิหารและวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร พระพิธีธรรมคือสมณศักดิ์ประเภทหนึ่งไม่ได้พระราชทานแก่พระสงฆ์แต่พระราชทานแก่วัด เป็นตำแหน่งประจำพระอารามหลวงซึ่งเป็นพระสงฆ์ที่มีความรู้ความสามารถมีความชำนาญในการสวดรวมทั้งต้องรู้ระเบียบปฏิบัติในงานหลวงทางวัดจะแต่งตั้งวัดละหนึ่งสำรับสำรับละ4รูปเป็นพระพิธีธรรม เวลา 15:33 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระพิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและวัดอนงคารามวรวิหารซึ่งสวดพระพิธรรมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา นอกจากนี้มีการประโคมย่ำยามในเวลา 6 นาฬิกา 9 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและ 21 นาฬิกาซึ่งประโคมย่ำยามประกอบด้วยวงสังแตรมีเครื่องดนตรีคือสังแตรงอนแตรฝรั่งและวงปี่ไฉนกลองชนะมีเครื่องดนตรีคือปี่ไฉนเปิงมางกลองมโหระทึกกลองชนะแดงลายทอง รวมทั้งวงปี่พาทย์นางหงส์ในระหว่างที่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมนั้นโปรดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้สร้างความซาบซึ้งต่อทุกคนเป็นอย่างยิ่ง เวลา 16:40 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระพิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช การสวดพระพิธรรมพระบรมศพได้นิมนต์พระสงฆ์2ชุดผลัดเปลี่ยนเวียนกันสวดพระอภิธรรมตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนซึ่งพระพิธีธรรมจะนั่งสวดบนพระแท่งเตียงสวด ลวดลายสลักปิดทองประดับกระจกมีเบญจาผ้าขาวระบาย3ชั้นขลิบทองแผ่ลวดผูกมั่นสองไขที่เสาทั้งสี่เพดานห้อยพวงกลางแต่งด้วยพู่กลิ่นทั้งสี่มุมเป็นอาสน์สงฆ์ภายในลาดผ้าขาวมีหมอนอิงหน้าแท่นทั้งสองตั้งเครื่องบูชากระบะมุกสำหรับทรงจุดบูชา เวลา 19 นาฬิกาหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลทรงเป็นประธานในการพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง พระพิธีธรรมหมายถึงพระสงฆ์จำนวน4รูปที่พระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งขึ้นจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงเพื่อทำหน้าที่สวดพระพิธรรมในการบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆเช่นสวดพระพิธรรมในงานพระบรมศพพระศพหรือศพในพระบรมราชานุเคราะห์ปัจจุบันมีเพียง10วัดเท่านั้น
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันการเขียนบรรยายภาพเป็นภาษาฝรั่งเศสกิจกรรมประจำปีครั้งที่ 37 ของสมาคมครูภาษาฝรั่งเศส วันนี้เวลา 17:27 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนอัสสัมชัญเขตบางรักในการพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันการเขียนบรรยายภาพเป็นภาษาฝรั่งเศสการตอบปัญหาความรู้ทั่วไปและการกล่าวสุนทรพจน์ภาษาฝรั่งเศสระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษาในงานกิจกรรมประจำปีครั้งที่ 37 ของสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งจัดขึ้นภายใต้ชื่องาน Célébrons les cent soixante ans de Relations franco-thaï มีความหมายว่าการเฉลิมฉลอง 160 ปีความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศสเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงทักษะความสามารถด้านภาษาฝรั่งเศสพร้อมทั้งเพิ่มพูนประสบการณ์ด้านการเรียนการสอนภาษาฝรั่งเศสในประเทศไทย ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศสที่มีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนาน 160 ปีทั้งทางด้านศิลปะวัฒนธรรมการศึกษาวิจัยตลอดจนการค้าโดยสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยสถานทูตโมร็อกโกประจำประเทศไทยและสถานทูตเบลเยียมประจำประเทศไทยได้จัดนิทรรศการร่วมกับโรงเรียนและสถาบันอุดมศึกษาต่างๆด้วย ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงก่อตั้งสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทยขึ้นเมื่อปี 2520 เพื่อเป็นศูนย์กลางของครูอาจารย์ที่สอนภาษาฝรั่งเศสทั้งระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษาโดยทรงรับเป็นนายกสมาคมตั้งแต่เริ่มแรก หลังจากนั้นทรงดำรงตำแหน่งนายกกิตติมศักดิ์ต่อมาในปี 2551 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับสมาคมไว้ในพระราชูปถัมภ์จนปัจจุบัน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานครั้งที่2วันนี้เวลา 16:41 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงเป็นประธานการประชุมโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีครั้งที่2ประจำปี 2559 โดยมีระเบียบวาระต่างๆอาทิการออกหน่วยตรวจสุนัขป่วยโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานครั้งที่1ณตำหนักทิพย์พิมานจังหวัดนครราชสีมาร่างแผนยุทธศาสตร์การดำเนินงานโครงการประจำปี 2560 ถึงปี 2563 ในประเด็นเกี่ยวกับการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในคนและสัตว์รวมถึงการดูแลรักษาโรคพิษสุนัขบ้าในคนการจัดการระบบศูนย์พักพิงสัตว์การขับเคลื่อนการดำเนินงานในท้องถิ่นรวมถึงบูรณาการการบริหารจัดการข้อมูลโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งรัฐบาลได้จัดทำโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2559 สนองพระปณิธานในการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยด้วยทรงห่วงใยสุขภาพประชาชนโดยมีกระบวนการอย่างค่อยเป็นค่อยไปให้สัตวแพทย์เข้ามามีส่วนร่วมและให้ความช่วยเหลือในการดำเนินการเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสทรงเจริญพระชันษา 60 ปีในวันที่ 4 กรกฎาคม 2560 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงให้ความสำคัญกับโครงการดังกล่าวโดยกำหนดให้มีศูนย์กลางการปฏิบัติงานกระจายอยู่ทุกภาค ภาคกลางอยู่ที่กรุงเทพมหานครภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดนครราชสีมากับอุดรธานีภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่และภาคใต้ที่จังหวัดสงขลาให้สัตวแพทย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและมหาวิทยาลัยขอนแก่นรวมทั้งมหาวิทยาลัยที่มีคณะสัตวแพทย์ร่วมมือกันดำเนินงานเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสวมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเปิดงานเกษตรกำแพงแสนประจำปี 2559 ที่จังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา 16:48 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสวมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมทรงเปิดงานเกษตรกำแพงแสนประจำปี 2559 ซึ่งทางมหาวิทยาลัยจัดขึ้นภายใต้คำขวัญตามรอยพระยุคลบาทเกษตรศาสตร์กำแพงแสน ทั้งนี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาการเกษตรของไทยรวมถึงยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรไทยให้ดีขึ้นและเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสที่วิทยาเขตกำแพงแสนเปิดการเรียนการสอนครบรอบ 37 ปีซึ่งได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลทางด้านการศึกษาควบคู่การพัฒนาการเกษตรโดยยึดเกษตรกรเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาด้านการเกษตรให้ยั่งยืน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการจัดแสดงพระราชกรณียกิจด้านการประมงและด้านการเกษตรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตลอดจนสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นโดยอาจารย์และนิสิตจากคณะต่างๆได้แก่ตามรอยพระยุคลบาทจัดแสดงปลากัดไตรรงค์ปลากัดที่แพงที่สุดในโลกการจำลองเลี้ยงปลานิลตามรอยพ่ออย่างพอเพียงเรียนรู้ทำกินสร้างอาชีพจัดแสดงการสร้างอาชีพแก่เกษตรกรด้วยการปลูกพืชน้ำน้อยในนาข้าว ตลาดนัดวิจัยรวบรวมนวัตกรรมผลงานวิจัยของวิทยาเขตกำแพงแสนมาจัดแสดง ศูนย์วิจัยข้าวจัดแสดงงานวิจัยและพัฒนาพันธุ์ข้าวที่ทนต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ ผักสวนครัวคู่บ้านสืบสานงานอนุรักษ์พันธุ์ผักไทยจำลองแปลงผักสวนครัวทั่วไปแปลงผักกระถางและผักสวนครัวต่างๆซึ่งจะจัดถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้ จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับค่ำนี้คุณศศิชารัตนถาวรผมเจกรัตนตั้งตระกูลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ